อ่าสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแยกเพศของปลากั้งบ้านเรานะครับหรือ Channa limbata นั่นเองนะครับก็มีเด็กๆถามมาเยอะมากนะครับก็หลายๆคนถามมาว่ามีวิธีแยกเพศไหมอ่าทำอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ อ่าเพาะยังไง อ่าทำให้ปลาเข้าคู่ยังไงอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแยกเพศก่อนนะครับสำหรับ part ของปลากั้งนะครับ อ่านะครับสำหรับการแยกเพศของปลากั้งนะครับก็เดี๋ยวผมจะให้ดูทั้งวิดีโอและเป็นแบบรูปนะครับแต่แต่เป็นแบบรูปเนี่ยจะชัดกว่าวิดีโอเนาะวิดีโอมันอาจจะซูมไม่เห็น ไม่ได้เห็นชัดนะครับ ก็การแยกเพศเนี่ย ส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเราจะเคยเห็นตามวิดีโอในอินเทอร์เน็ตนะครับทั้งหลายแหล่นะครับทั้ง Facebook อ่า YouTube แล้วก็ TikTok อะไรพวกนี้นะครับ เขาก็จะบอกว่าให้ดูเพศตรง ต่อมเพศด้านล่างของปลานะครับ จะเป็นสองรูหนึ่งรูอะไรพวกนั้นนะครับอ่าจริงๆแล้วปลาทั้งสองอ่าทั้งสองเพศเนี่ยเพศผู้เพศเมียเนี่ย
มันจะมีอวัยวะเพศเนี่ย ที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจะมีรูจุดสองจุดสีแดงเนี่ยที่เขาบอกกันเนี่ยมันจะมีทั้งสองเพศนะครับทั้งตัวผู้และตัวเมียมันจะมีเหมือนกันนะครับ ก็เราก็จะไม่สามารถดูจากจุดสองจุดได้นะว่ามันเป็นเพศอะไรเนาะบางทีอาจจะเป็นเพราะความพร้อมของปลาด้วยอาจจะมองไม่เห็นจุด
รูเพศอาจจะยังไม่สมบูรณ์นะครับอ่ามันอาจจะทำให้เราเกิดความเข้าใจผิดนะครับเข้าใจผิดอย่างเช่นว่า อ่าตัวเนี้ยจริงๆแล้วคือตัวผู้แต่เราเข้าใจผิดว่าอ่าเป็นตัวเมียเราก็เอาไปจับคู่กับตัวผู้อีกตัวหนึ่งอ่ามันก็จะอาจจะ กัดกันจนตายนะครับอ่านี่ก็จะเป็นสาเหตุที่อ่าทำให้เข้าคู่กันลำบากนะครับ อ่าเราต้องแยกเพศให้ได้ก่อนนะครับก่อนจะเอาไปเข้าคู่เนาะอ่าเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการแยกเพศนะครับมันมีอยู่สามวิธีนะครับ อ่าก่อนที่จะไปเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า เพศปลากั้งทั้งผู้ทั้งเมียเนี่ยมันมีสองรูจริงไหมครับเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงนี้ก่อน นะครับอันนี้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์สำหรับของผมนะครับ ซึ่งก็ได้ลูกแล้วมาหลายคอกเนาะ ก็นี่เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของฟาร์มเลยนะครับ ก็ลูกปลาตอนนี้ก็เพิ่งอายุประมาณหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาให้ดูว่าเพศตัวผู้เป็นยังไงก่อนเนาะ อ่านี่จะเป็นสีสันนะ เพศตัวผู้ที่มันอยู่ในบ่อแบบนี้นะครับมันก็จะสีออกประมาณนี้ นะครับ สีสันของปลากั้งเนี่ยจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่เขาอยู่นะครับแล้วก็ อุณหภูมิของน้ำนะครับยิ่งน้ำเย็นยิ่งสวยนะครับ ถ้าน้ำร้อนเนี่ยมันจะออกสีแบบถอดสีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเพศกันก่อนนะครับน่าจะเห็นนะ อาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับรูเพศตัวผู้เนี่ย เดี๋ยวผมซูมก่อน รูเพศตัวผู้เนี่ยมันจะ มีสองรูใช่ไหมครับนี่ที่เขาบอกกันเห็นไหม มีจุดแดงข้างบนข้างบนจะเป็นจุดแดงใหญ่แล้วก็ข้างล่างจุดแดงเล็กอ่าประมาณนี้เห็นไหมครับ อ่านี่นะ อ่าเขาจะดูกันแบบนี้ใช่ไหม อ่านี่คือตัวผู้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเมียว่าตัวเมียจะมีหรือเปล่านะครับ อ่านี่ครับสีสันตัวเมียอ่าในแม่พันธุ์ของผมก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็ออกสีฟ้าๆเหมือนกันแล้วก็ครีบแดงอ่าเดี๋ยวมาดูตัวเมียว่าตัวเมียมีไหมนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ชัดๆเลยนะครับ อ่านี่เห็นไหมตัวเมียมีจุดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆแป๊บหนึ่งนะ อ่านี่นะครับนี่คือเพศของตัวเมียนะครับ เห็นหรือเปล่าครับนี่ มันจะมีสองรูเหมือนกันนะครับ อ่ารูแดงข้างบนกับรูแดงข้างล่างเห็นไหมครับ อ่าตรงบริเวณเดียวกันเลย เห็นไหมครับเราจะแยกไม่ออกนะครับถ้าดูจากแค่รูแดงจุดแดงสองรูเนี่ยมันมีเหมือนกันทั้งตัวผู้ตัวเมียนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการ อ่าแยกแบบถูกต้องให้ดูนะครับ อ่านะครับอันนี้ก็จะเป็นรูปของอ่าปลาเพศผู้และเพศเมียนะครับก็เพศผู้เนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับเพศเมียจะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ ก็เรามีวิธีการดูปลาจากอ่าดูเพศจากข้างบนลำตัวแบบนี้มันจะมีวิธีการดูตรง อ่าโหนกแก้มของปลานะครับ อ่าโดยปลาเพศผู้เนี่ยจะมีโหนกแก้มยื่นออกมานะครับอ่าเอาไว้ใช้สำหรับ อ่าเลี้ยงลูกปลาอมไข่อะไรพวกเนี้ยมันจะมีอ่าโหนกแก้มยื่นออกมาเอาไว้อ่าอมลูกปลาอยู่ข้างในนะเวลา อ่าเวลาแม่ปลาพ่อปลารัดกันแล้วก็จะอ่า ฮุบเอาไข่เข้าไปในปากนะครับแล้วอมไว้ประมาณ สองถึงสาม อาทิตย์นะครับลูกปลาก็จะเติบโตอยู่อยู่ข้างในนั้นนะครับ อ่าเราจะไม่เห็นลูกปลาเลยนะครับจนกว่าลูกปลาจะโตประมาณ ครึ่งเซนน่ะประมาณนั้นนะครับมันถึงจะปล่อยออกมา อ่าส่วนตัวเมียนะครับตัวเมียก็จะไม่มีโหนกนะครับอาจจะมีนิดๆหน่อยๆแต่ไม่เยอะเท่าตัวผู้ไม่เห็นชัดนะเห็นไหม อ่าเดี๋ยวผมทำลูกศรแบบเนี้ยเห็นไหม มันจะเป็นลูกศร แบบตรงๆอ่ะส่วนตัวผู้มันจะเป็นลูกศรแบบมีเง่าออกมานะครับอ่ามันจะเป็นลักษณะแบบนี้ให้ดูแบบนี้นะครับสำหรับตัวผู้ตัวเมีย นะครับในการดูวิธีที่หนึ่ง อ่ามีแบบเนี้ยทุกตัวทุกอ่า ทุกไซส์ทุกขนาดมันจะเป็นตัวผู้มันจะเป็นแบบเนี้ย นะครับ สามารถดูได้ตั้งแต่อายุตั้งแต่สี่นิ้วขึ้นไปสามารถดูได้นะครับวิธีนี้
อ่าสำหรับวิธีที่สองในการดูนะครับเราจะดูจากสีสันของปลานั่นเองนะครับ ก็แน่นอนครับว่าสีสันตัวผู้มักจะสวยกว่าแต่ว่าไม่เสมอไปนะครับอ่าตรงที่ผมให้ดูตรงนี้จะเป็นตัวเมียนะครับสีสันของตัวเมียเนี่ยมันก็จะออกอ่า มันไม่ได้แบบเข้มๆนะครับมันจะออกแบบสีออกอ่อนๆใสๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนี่คือตัวเมียนะครับ อ่าบางตัวครีบหลังก็จะสีแดงมากนะครับ อ่าแต่ละ อ่าสีแต่ละตัวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะขึ้นอยู่กับ ว่ามันเจริญเติบโตมาในสภาพแวดล้อมแบบไหนนะครับ ก็ สีสันของตัวเมียก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยมันจะเป็นเหลือบฟ้าอ่อนๆแบบนี้นะครับ นี่ อ่านี่ผมเพิ่งเอาลงมาจากกล่องฟอร์มนะครับมันก็อาจจะยังไม่ปรับตู้ปรับตัวเข้ากับตู้นะครับสีมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ นี่มาดูดูเพศกันบ้างนะครับ อ่านี่คือเพศของเพศเมียนะครับ เนี่ย เห็นไหม ดูออกหรือเปล่านะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะมาบอกอ่าในวิธีที่สามนะครับว่าทำไมมันถึงเป็นเพศเมียเพศผู้นะครับเนี่ย เนี่ยถ้าใครดูไม่เป็นเนี่ยอาจจะบอกว่าเป็นเพศผู้นะครับมันมีสองจุดใช่ไหมเห็นไหมครับ แต่จริงๆแล้วตรงนี้คือเพศเมียนะครับ เห็นไหมครับถึงได้บอกนะครับว่าดูจากจุดสีแดงไม่ได้นะครับมันมีทั้งสองตัวทั้งสองเพศเลยนะครับทั้งผู้ทั้งเมีย นะเดี๋ยวมาดูตัวผู้กันบ้างนะครับ อ่านะครับอันนี้จะเป็นตัวผู้นะครับก็ขนาดเท่ากันกับตัวเมียเมื่อกี้เลยประมาณสี่นิ้วนะครับ ก็ตัวผู้นะครับก็จะมีสีสันที่สวยงามกว่าอ่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับอันนี้จะเป็นออกสีฟ้าที่เยอะและเข้มกว่านะครับแล้วก็ โครงของครีบเนี่ยจะใหญ่กว่าตัวเมียนะครับนี่ อ่าก็เป็นวิธีที่สองในการดูเพศของปลานะครับ นี่ครับสีสันก็จะประมาณนี้ นะครับอันนี้เพิ่งลงเอาลงมาจากกล่องฟอร์มนะครับก็จะยังไม่ได้ปรับตัวเข้ากับตู้นะครับ สีก็จะเป็นประมาณนี้อ่ามาดูเพศกันบ้างนะครับ อ่าส่วนเพศนะครับเพศของเขาก็จะดูค่อนข้างยากนะครับถ้าปลามันยังไม่ได้พักอ่ายังไม่ได้ขุนอะไรพวกเนี้ย แบบว่าปลามันไม่พร้อมอ่ายังไม่ได้พร้อมผสมพันธุ์เนี่ยมันจะดูยากมากนะครับ แทบจะแยกไม่ออกเลยนะว่าเพศไหนเป็นเพศไหนเนาะแต่เดี๋ยวผมจะมีวิธีแยกง่ายๆนะครับ ใครๆก็ทำได้ใน วิธีที่สามเนาะมาดูส่วนวิธีนี้ก็เป็นดูความสีสันสวยงามของปลาก่อนนะครับ สีสันสวยงามเนี่ย บางที ตัวผู้ก็ไม่ได้สวยเสมอไปนะครับมันก็จะมีตัวผู้ที่แบบสีจางๆซีดๆแบบสีขาวอ่ะ สีขาวทั้งตัวเลยแต่ครีบสีแดงอะไรพวกเนี้ยก็มีนะครับก็แล้วแต่ที่เขาอยู่อาศัยมาเนาะ ไม่ว่าจะกั้งเหนือกั้งใต้นะครับมีทั้งสวยและไม่สวยเหมือนกันนะครับ แต่ใดๆแล้วก็คือปลากั้งชนิดเดียวกันนะครับปลากั้งลิมบาท่านะครับนะ ไม่ว่าจะอยู่เหนือตกออกใต้นะครับเป็นชนิดเดียวกันสามารถอ่าเพาะสามารถเพาะพันธุ์แล้วก็ หาผสมพันธุ์กันได้มีลูกได้นะครับ นี่ สีสันของเขาของผมก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะครับ วิธีนี้ก็ให้ดูสีสันหลักนะครับสำหรับตัวผู้เนาะถ้าแบบ แต่ถ้าแบบว่าดูแล้วเครื่องคีบเนี่ยมันใหญ่แต่ว่าสีสันมันไม่สวยนะครับก็ให้เราไปดูในต่อมเพศนะในเพศใต้ท้องนะครับเป็นอันดับต่อไปนะครับมันจะเป็นสเต็ปแบบนี้นะครับ ก็บางทีตัวผู้ก็อาจจะไม่สวยก็ได้นะครับต้องมาดูที่เพศต่ออีกทีมาเดี๋ยวเรามาดู วิธีที่สามในต่อมเพศกันบ้างนะครับ อ่าวิธีที่สามนะครับผมจะอธิบายไปพร้อมกับรูปภาพนะครับมันจะเห็นชัดกว่าเนาะ อ่าในภาพตรงนี้มันจะเป็นของตัวผู้นะครับ เพศของตัวผู้เนี่ยมันจะเป็นออกแนววงรีหน่อยอ่าผมวงกลมวงรีแบบเนี้ยอ่าเห็นไหม มันจะเป็นวงรีแบบนี้ แล้วก็มีไอตัวนั้นนูนๆออกมานะครับ เป็นเส้นๆใหญ่ๆนะ อ่า นี่คือรูทวารของปลานะครับ ก็จะเป็นเส้นใยแบบนี้ มีทั้งสองตัว ตัวผู้ตัวเมียเนาะ แล้วอ่ารูข้างล่างเนี่ย ส่วนเพศเนี่ยจะอยู่รูข้างล่างนะครับ มันจะอยู่ซ่อนอยู่ข้างใน เวลาอ่าที่เราเจอตัวผู้เนี่ย ถ้ามันสมบูรณ์เพศนะ ถ้ามันพร้อมเนี่ย มันจะเป็นจุดสีแดงทั้งบนและก็ข้างล่างนะครับ เราถึงอ่ามีการบอกว่าตัวผู้อ่ะมันมีจุดสีแดงแล้วก็ข้างบนแล้วก็ข้างล่างใช่ไหม แต่เวลาปลามันยังไม่พร้อมสมบูรณ์เพศเนี่ย มันไม่พร้อมผสมพันธุ์เนี่ย หรือมันยังเล็กเกินไปอะไรพวกเนี้ย มันจะมีแค่จุดเดียว คือจุดรูทวาร รูข้างล่างมันจะไม่มีนะครับ อ่า แล้วก็บางทีตอนที่เราอ่ารีดท้องปลาเนี่ย ถ้ามันเป็นตัวผู้นะ บางทีมันจะมีน้ำอสุจิออกมาเนาะ เป็นสีใสๆขาวๆหน่อย อ่าสำหรับเพศของตัวเมียนะครับ จะเห็นได้ชัดมากนะครับ ว่ามันแตกต่างจากเพศผู้เมื่อกี้มากนะครับ อ่า ใครสังเกตเห็นบ้างไหมครับ อ่า ถ้าตอบถูกเนี่ยแสดงว่า อ่า คุณเข้าใจแล้วว่าดูเพศดูยังไงนะครับ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็คือดูโดยรวมของเพศนะครับ ตัวเมียเนี่ยจะเป็นวงกลม ส่วนตัวผู้เมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็นรูปวงรี อ่า ทีนี้เข้าใจกันหรือยังครับ อ่า ตัวเมียเนี่ยมันจะมีรูทวารเป็นขีดๆเหมือนกันเหมือนกับของตัวผู้นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ชัดเท่ากับ อ่า ของตัวผู้ แล้วก็มีสองรูเหมือนกันครับ รูข้างล่างแล้วก็รูข้างบนนะครับ มีสองรูเหมือนกัน อ่า รูข้างบนเนี่ยจะเป็นรูทวาร ส่วนรูเพศเนี่ยจะอยู่ด้านใต้ของรูทวารนะ มันจะซ่อนกันอยู่เนาะ ให้เราดูโดยรวมนะครับว่าเป็นวงกลมหรือวงรี อ่า แล้วก็ภาพที่เห็นเนี่ย ภาพที่เห็นทั้งตัวผู้ตัวเมียเนี่ยคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่ผมเอาให้ดูเมื่อกี้นะครับว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ คือสองตัวนั้นเลยนะครับ นี่ นี่คือเพศของตัวเมียนะครับ เป็นวิธีที่ดูที่ง่ายมากนะครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเทียบให้ดูนะครับว่าวงรีกับวงกลมมันแตกต่างกันมากแค่ไหนสำหรับตัวผู้ตัวเมียนะครับ อ่ะ ดูเลยนะครับ นี่ตัวผู้นะครับ ด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะออกเป็นวงรีนะครับ เห็นไหม แล้วก็จะมีขีดไอ้ตรงนั้นน่ะเข้ม ก็เป็นขีดขีดเยอะหน่อย สำหรับตัวเมียนะทางด้านขวา เห็นไหมครับ มันจะเป็นวงกลม อ่า แล้วก็ตรงทวารนะครับ มันจะมีขีดไม่ค่อยชัดนะครับ มันจะ อ่า จางๆหน่อย แต่ดูให้ดูโดยรวม โดยรวมของเพศนะครับ ว่าเป็นวงรีหรือวงกลม ถ้าเป็นวงรีออกรีๆเนี่ย เป็นตัวผู้นะครับ ถ้าเป็น อ่า วงกลมคือตัวเมียนะครับ ให้ดูประมาณนี้ อ่า แล้วมันจะมีอีก อ่า เพศอีกอย่างหนึ่งคือปลาที่จับมาจากธรรมชาติ แล้วก็ยังไม่ได้ขุด อ่า เพิ่งกักโรคอะไรพวกเนี้ย มันจะมีเพศที่แบบมองไม่ค่อยชัดอีกอย่างหนึ่ง เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ อ่า ดูตามนี้เลยนะครับ อ่า นะครับ อันนี้เป็นปลาเพศอะไร มีใครรู้บ้างนะครับ หลังจากที่ดู อ่า ฟังผมอธิบายเรื่องเพศมาแล้ว มีใครดูเป็นหรือยัง อ่า ลองตอบในใจดูนะครับว่า อ่า ทายถูกไหมนะครับ ให้เวลา สาม วินาทีครับ หนึ่ง สอง สาม หมดเวลานะครับ ตัวในภาพเนี่ยคือตัวผู้นะครับ เป็นเพศผู้ที่ผมให้ดูไปในตอนที่เราเปรียบเทียบสีของปลาเมื่อกี้นะครับ เป็นตัวนั้นเลยนะครับ นี่คือเพศของเพศผู้ตัวนั้นที่มาใหม่ๆนะครับ เป็นไงบ้างครับ ดูยากไหมครับสำหรับเพศปลาตอนที่มาใหม่ๆอ่ะมันอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องการผสมพันธุ์ตัวเล็กเกินไปอะไรพวกนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ไซส์ห้าถึงหก เจ็ด แปด นิ้ว เก้า นิ้วพวกเนี้ยมันจะดูง่ายมากนะครับสำหรับเพศปลา แต่ว่าพวกไซส์เล็กๆเนี่ยประมาณ สามสี่ นิ้ว สอง นิ้วอะไรพวกเนี้ยดูยากนะครับ ต้องดูให้ครบสามขั้นตอนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวมาดูตัวเมียกันบ้างนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นเพศของตัวเมียตัวที่เราเปรียบเทียบสีให้ดูเมื่อกี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นวงกลมเหมือนกัน แต่ว่ามันจะไม่มีขีด อ่า อ่าเดี๋ยวผมจะไปเปรียบเทียบอ่าเหมือนเดิมสองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาว่าตัวผู้ตัวเมียนะครับ อ่าตัวเมียจะเป็นวงกลมเห็นไหมครับ อ่าในเวลาตัวเล็กเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะดูยากนะครับ ถ้าตัวเล็กๆแบบนี้อยากอ่าอยากเห็นเพศชัดๆนะครับ ให้ขุนปลาให้อ้วนนะครับ ขุนปลาให้อ้วนเลยนะครับ แล้วคุณจะเห็นเพศชัดมากนะครับ ว่าตอนเวลาปลาที่มันสมบูรณ์ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ในปลาเนี่ยในธรรมชาติเนี่ย ไซส์ประมาณ สามสี่ นิ้วเนี่ยเขาก็ผสมพันธุ์กันแล้วนะครับ ให้ลูกแล้ว แต่ว่าลูกอาจจะยังไม่ได้เยอะเท่ากับตัวไซส์ใหญ่ๆเนาะที่อาจจะร้อยตัวสองร้อยตัวขึ้นไป ไซส์เล็กๆเนี่ยอาจจะประมาณสิบกว่าตัวแค่นั้นแหละ อ่ามัน อ่ามันก็อาจจะดูยากเนาะสำหรับเพศปลาตอนไซส์เล็กๆนะครับ ต้องดูให้ดีๆเนาะสำหรับใครที่เอา เอาปลามาแล้วจะอยากจะขายแล้วแยกเพศเนี่ย อ่าพยายามดูสามขั้นตอนที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนาะ รับรอง อ่าชัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะถ้าดูให้ครบสามขั้นตอนนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก่อนจะขายของเนี่ยจะขายปลาเนี่ยผมแนะนำนะถ้ามาจับมาจากธรรมชาตินะครับ ให้พักปลาก่อนนะครับอย่างน้อยหนึ่งอาทิตย์หรือให้ดีเลยหนึ่งเดือนนะครับ ปลามันจะได้ไม่เกิดโรคมันจะได้ไม่มีปัญหาตอนส่งนะครับ อันนี้ผมย้ำเลย นะครับหลายๆคนที่ถามมานะครับ แนะนำให้พักปลาก่อนที่จะเอามาขายนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงขายของนะครับก็ผมขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับตัวนี้ผมมีจำหน่ายนะครับตอนนี้ปลากั้งนะครับ Channa limbata นะครับเป็นเพศผู้ในวิดีโอนี้เลยสีก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่แล้วนะครับประมาณ แปดเก้า นิ้วนี่นะครับ อ่าว่าตอนแรกที่พี่มานะผมพักไว้ประมาณเดือนละประมาณแปดนิ้วนะครับ นี่ ตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยสีสันสวยงามนะครับก็จะมีตัวผู้สองตัวตัวเมียสองตัวนะครับ ก็ตัวนี้จะตัวใหญ่สุดนะครับสีสันก็ตามในวิดีโอตรงนี้ที่ผมให้ดูตรงนี้เลยนะครับ อ่าสีสันตอนที่เขาแบบว่า ไอ ปรับตัวเข้าเข้ากับตู้แล้วก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับสำหรับคลิปใน part ของปลากั้งคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเรื่องการ การทำให้มันเข้าคู่กันระหว่างเพศผู้เพศเมียนะว่ามีมีวิธีการทำยังไงไม่ให้มันกัดกันจนมันได้รับบาดเจ็บหรือตายครับ เอาไว้ part หน้าของปลากั้งเดี๋ยวผมจะมาพูดเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ